ว้าว ดอกพยับหมอกค่ะ วันก่อนถ่ายคลิปน้องไป น้องออกดอกตูม แต่วันนี้น้องบานสะพรั่งแล้วนะคะ น้องบานเกือบทุกช่อที่ออกดอกตูมในวันนั้นแล้วนะคะ ดอกของดอกพยับหมอกเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสีฟ้านะคะ จะมีทั้งหมด 5 กลีบค่ะ แต่ว่ากลีบของเขาจะบางๆนะคะ ดอกของน้องจะบอบบางมากเลย สวยแบบหวานแบบอ่อนบางนะคะ แต่ว่าสีของเขาเป็นสีที่ดูแล้ว สบายตามากเลยค่ะ เพราะว่าสีฟ้านะคะ ดอกไม้สีฟ้านี้ดูยังไงก็สวยงามนะคะ สดชื่นมากๆเลย รักจังสั่งน้องมา2กระถางนะคะนี่ค่ะ อีกถางนี้เขายังดอกไม่ดกเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะนี่แยกออกมาจากกันให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เขาจะมีช่อนี้นะคะที่เป็นกระจุกเยอะหน่อย นอกนั้นก็ยังไม่ หนาแน่นเท่าไหร่นะคะ ในจำนวนดอกเพราะว่า กระถางของน้องก็เป็นกระถางที่ยังไม่ได้โตสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวรักจังเขาคงจะต้องเลี้ยงน้องให้โตกว่านี้นะคะ ต้นพยับหมอกค่ะ ทุกคนเขาจะชอบแดดแสงแดดจัดมากเลยนะคะ แล้วดอกของเขาก็จะมีให้เห็นตลอดไปเลยนะคะ หมายถึงว่ามีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เป็นออกดอกตลอดปีนั่นเอง ดังนั้นเราต้องดูแลเขาบำรุงอย่างดีสำคัญนะคะ น้องจะขาดน้ำไม่ได้เลยค่ะ เพราะดอกพยับหมอกเนี่ยเขาต้องการน้ำมาก เพื่อนๆดูว่าใบของน้องเนี่ยก็บอบบางนะคะ ดอกของน้องก็บอบบางอะค่ะ ถ้าขาดน้ำความชุ่มชื้นของน้องจะไม่มีเลย รักจังก็เลยต้องดูแลนะคะรดน้ำทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะทุกคนค่ะ ส่วนดอกไหนที่เหี่ยวนะคะ เดี๋ยวจะเอากรรไกรมาตัดแต่งนะคะ เพื่อที่จะให้น้องดูสวยงามตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวรักจังจะหาที่จัดวางน้องนะคะ ตั้งแต่สั่งมาเนี่ยค่ะ ยังอยู่ในที่เดิมตำแหน่งเดิมเลยค่ะทุกคนค่ะ ชมพยัคฆ์หมอกสีฟ้าสวยงามด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ